วันนี้ป้าทุนดีก็มีของเล่นอีกแล้ว แช่ลูกเดือยไว้แต่เมื่อคืนนะคะ เช้านี้ก็มาล้างหลายหลายน้ำเก็บเม็ดที่เสียออก แล้วก็ล้างจนน้ำใสค่ะ ก็มานึ่ง ป้าทุนดีจะทำอะไรเอ่ย เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะคะ ให้สังเกตลูกเดือยนะคะ เขาจะบานอะแล้วก็สุก ขั้นตอนนี้ค่ะ ถ้าใครจะไปทำลูกเดือยน้ำกะทิ ลูกเดือยบวชชีก็ได้นะคะ ลูกเดือยแกงบวชนะคะ ก็ได้เลย เอาไปใส่ในน้ำกะทิ แล้วก็ปรุงรสหวานใส่เค็มเล็กน้อย ก็จะเป็นของหวานอีกเมนูหนึ่งที่ทรงคุณค่านะคะ แต่นี่ป้าทุนดีจะไปทำลูกเดือยกรุบกรอบค่ะ มาแล้วค่ะ ลูกเดือยนะคะ หลังจากไปตากแดดให้แห้งมา2 วันน่ะ แห้งไม่ธรรมดานะคะ แห้งแกรกๆเลยอะแล้วก็มาทอดในน้ำมันที่ร้อนจัดค่ะ รีบเอาขึ้นนะคะ แต่มีข้อแม้ว่าน้ำมันอ่ะต้องร้อนจริงๆ ไม่งั้นเขาจะไม่บานอย่างนี้นะคะ ไม่กรอบด้วยนะคะบานขนาดนี้นะคะ ลองเคี้ยวดูนะคะได้ยินเสียงไหมคะ กรอบมากเลยนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ผงอ่ะ ใส่ผงรสต่างๆ เป็นซองๆ แล้วแต่ว่าชอบรสอะไรนะคะ ถ้าไม่ชอบรสอะไรเลยก็ใส่เกลือค่ะ นี่ค่ะโรยเกลืออย่าเยอะนะคะ เค็มมากเลยอ่ะค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ รับรองว่าคุณจะเพลินกับลูกเดือยทอดนะคะ ลูกเดือยกรอบเป็นขนมกรอบเคี้ยวเป็น snack อย่างหนึ่งนะคะ ก็อร่อยอ่ะป้าทุนดีก็ทำมาหลายครั้งแล้วนะคะ แต่อยากจะสรุปว่าหลังจากที่เอาลูกเดือยไปแช่น้ำค้างคืนไว้นะคะ แล้วล้างอีก 2-3 ครั้ง เก็บผงอีกครั้งหนึ่งที่อาจจะหลงเหลืออยู่ค่ะ จากนั้นแต่ก่อนนี้ป้าทุนดีเนี่ยเอาไปต้มประมาณ 25 นาที แต่ลองเปรียบเทียบกับครั้งนี้นะคะ ป้าทุนดีไม่ต้ม เอาไปนึ่งค่ะ เอาไปนึ่งประมาณ 45 นาทีให้เขาบานสุกเต็มที่นะคะ แล้วจึงเอาไปตากแดด นึ่งผลออกมาจะกรอบดีกว่าต้มค่ะ เพราะว่าถ้าเราไปต้มเนี่ยเขาจะเก็บน้ำไว้ในเม็ดเยอะเลย แต่ถ้าเราไปนึ่งน้ำที่อยู่ในเม็ดเขาจะน้อยลง เวลาไปตากแดดเขาจะแห้งง่าย แต่อย่างไรก็ตามอ่ะ ต้องตาก จนแห้งแกรกๆอะค่ะ จนเอามือ กำขึ้นมาแล้วปล่อยลงไปเนี่ยมันมีความแห้งอ่ะป้าทุนดีตาก2 วันเลยค่ะ แล้วทอดออกมาก็เป็นอย่างนี้นะคะกรอบทุกเม็ดค่ะยืนยันความกรอบค่ะ นี่ค่ะ เสียงกรอบนะคะ เป็น snack ที่น่าทานจริงๆอร่อยมีประโยชน์มากมายนะคะ ลองทำดูนะคะไม่ผิดหวังค่ะ